Beyond the BlackHole วันนี้เรามาอัปเดตอะไรกันนิดหน่อยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาอ่านข่าวอัปเดตกันดีกว่านะคะ เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์นะคะ ได้พบความลับของหุบผาที่เรียกที่ดาวอังคารนะคะ ซึ่งมีความยาวประมาณ สี่พัน กิโลเมตร คือไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าวาริสมารินาริสนะ คือถ้าเกิดว่ามองจาก ดาวไอ้ที่เราถ่ายเขาถ่ายมาให้ดูเนี่ย มันจะเห็นเป็นเส้นพาดยาวมากๆเลยใช่ไหมคะ คืออ่ะ เรามาดู mainstream เขาบอกก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไรนะคะ เป็นหุบผาที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะนะคะ มีขนาดครอบคลุมพื้นที่ เอ่อ สี่พัน กิโลเมตรนะ ซึ่งเขาก็เปรียบเทียบนะคะว่าถ้าเป็นที่โลกเราเนี่ย อย่างแกรนด์แคนยอนนะคะ ก็จะมีพื้นที่แค่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร นะ ก็คือเกือบสิบเท่าเลย เขาบอกว่ายานอวกาศมาริเนอร์เก้านะคะของ NASA เนี่ย ก็ได้ถ่ายภาพวารัสมารินารัสได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อมากล้อง Hi-Res นะคะ ของยานสำรวจ Mars Reconnaissance Orbiter นะคะ ของ NASA อีกแหละ ก็ได้บันทึกภาพนี้อีก นะ หลายครั้งตลอดเวลา สิบเก้า ปีที่มันโคจรรอบดวง เอ่อ รอบดาวอังคาร นะ ภาพถ่ายล่าสุดนะคะ ก็คือบันทึกขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ก็คือปี หกแปด แล้วก็มีการเผยแพร่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นภาพของฝั่งตะวันออกของแคนดอเซสมา ซึ่งเป็นหนึ่งในหุบเขาที่ใหญ่ที่สุดในเครือข่ายของวาริส วาเรสมารินาริส นะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าภาพนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความคิดของนักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์ นักธรณีวิทยาดาวเคราะห์นะคะ ซึ่ง อันนี้เขาบอกว่า นักวิจัยนะคะจากห้องแลบเนี่ย Lunar and Planetary นะคะ มหาวิทยาลัยแอริโซนาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ได้เป็นคนพัฒนาไอ้กล้องถ่ายภาพ High Res ซึ่งระบุว่ากล้องนี้นะคะก็มีความละเอียดสูงมาก นะ เขาบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นตะกอนหนาหลายชั้นนะคะ เป็นข้อมูลใหม่เลย และที่สำคัญก็คือตะกอนเหล่านี้มีอายุย้อนเข้าไปในช่วงที่หุบเขาได้ก่อตัวขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่าตะกอนเหล่านี้จะถูกกัดเซาะบิดเบี้ยวและโค้งงอไปตามเปลือกโลก เขาเรียกว่าเปลือกพื้นผิวของดาวนะคะ ซึ่งดาวอังคารนะคะไม่มีเปลือกโลกหลายชั้น แต่ก็มีการเคลื่อนไหวได้เหมือนกับเปลือกโลกนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมีเปลือกโลกแค่แผ่นเดียวขนาดใหญ่ ซึ่งต่อมานะคะก็อาจจะ กลายเป็นว่า มีรอยแตกเกิดขึ้น เพราะว่าเปลือกโลกได้เปลือกของดาวเนี่ยได้เย็นลง นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานนะคะว่าวาริสมารินาลิสเนี่ยก็คือ เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟตามด้วยการถล่มของแผ่นดินน้ำท่วมและการกัดเซาะภายในจนเกิดรูปร่างที่เป็นลักษณะคล้ายแกรนด์แคนยอนของโลกที่เกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ องค์การอวกาศยุโรปนะคะ อีซ่า เนี่ยก็ได้เปิดเผยว่ายาน ExoMars Trace Gas Orbiter นะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือของ อีซ่า แล้วก็รัสเซียเนี่ยก็ได้พบน้ำที่อยู่ใต้แคนดอร์แซสมา ซึ่งคาดว่าจะมี คือซึ่งคาดการณ์ว่าวัสดุที่อยู่ใกล้แผ่นน้ำนี้นะคะ อาจจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้มีความลักษณะ มีลักษณะภูมิประเทศที่คล้ายคลึงสถานที่เยือกแข็งบนโลกอย่างเช่น 阿拉斯กา แคนาดา กรีนแลนด์นะคะ ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีน้ำแข็งอยู่ใต้เปลือกโลกเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีอุณหภูมิที่ต่ำตลอดเวลา ส่วนแคนดอร์เซสมานี้นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยภูเขาไฟเป็นผาสูงชันนะคะ เป็นพื้นดินทุรกันดาร มันทุรกันดารหมดอยู่แล้วเปล่าวะ ซึ่งนับเป็นพื้นที่ที่ท้าทายมากที่จะนำยานไปสำรวจนะคะ คือเขาอยากจะไปดูว่าใต้นั้นมันมีน้ำจริงหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ว่าในไม่ช้านะคะ เอ่อ ทางเยอรมนีเนี่ยเขากำลังศึกษาว่าจะส่งยานสำรวจไร้คนขับพวกโดรนหรือยานตีนตะขาบเนี่ยลงไปในพื้นที่นี้หรือเปล่า โอเค เข้ามาสู่โหมด โหมดตื่นรู้นะคะ จากที่เราทราบนะคะ ตอนนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าแกรนด์แคนยอนเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ คุณน้ำบ้าบออะไรมันจะกัดเซาะได้ลึกขนาดนั้นเป็นเวลาล้านปีล้านล้านปี คือ มันเหมือง มันคือเหมือง อันนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ว่าวาริสมารินาลิสเนี่ยมันคือลักษณะเดียวกับแกรนด์แคนยอน จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่เหมือนกันเลยนะคะ มันเป็นอสุนิบาตพาดป้วงไปตรงแผ่นไปตรงดาวเต็มๆเลยนะคะ ทำให้เกิดเป็นรอยแยกขนาดนั้นน่ะ คุณคิดว่ารอยแยกที่ตรงขนาดนั้นมันเกิดจากธรรมชาติได้จริงๆเหรอคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันเกิดจากการที่โดนฟาดอย่างแรงโดยพลาสมาบอม โอ๊ย ฉันพูดอะไรไปเนี่ย นั่นแหละ คุณก็ลองไปคิดดูแล้วกันว่าหน้าตามันเหมือนไหม คุณลองเอาพื้นเรียบๆไปแล้วก็เอาแส้ฟาดลงไปบนพื้นอ่ะ มันก็เกิดเส้นอย่างนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ว่ามันคือแกรนด์แคนยอนที่อยู่ที่ดาวอังคารไม่ใช่ ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ อันนี้แอดก็เลยมาเสนอทฤษฎีให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นแบบนี้ ใน mainstream เนี่ยเขาไม่เคยบอกเลยนะคะ ว่าดาวอังคารมันเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่มาก่อนโลก ซึ่งก็นานมาแล้วนะคะ และไอ้อสุนิบาตฟาด และไอ้อสุนิบาตฟาดแผ่นดินอันเนี้ย มันก็ก่อให้เกิดรอยแยกขนาดใหญ่บนหน้ากากเขาเรียกนะ บนชั้นบรรยากาศ ซึ่งก็ทำให้ระบบเขาเรียกนะ ไอ้สุญญากาศที่อยู่รายล้อมดาวเนี่ย คือมันเกิดเสียสมดุล มันก็เลยทำให้ดาวดวงนี้นะคะ หมดสภาพแปรแบบไปเลยอะ คือไปเลย ในเวลาอันรวดเร็ว นะคะ แอดเล่าแค่นี้แล้วกันนะคะ ที่เหลือคุณก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ แต่แอดจะบอกว่า mainstream เขาบอกมาอย่างนี้ ซึ่งมันขัดใจแอดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวคิดประมาณนี้ให้คุณไปเอ๊ะต่อเอาเองนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ